รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งแนวคิดครับเพื่อต่อยอดอาชีพหลาย ๆ อาชีพนะครับแต่วันนี้เนี่ยการทำขยะให้เกิดเป็นอีกหนึ่งมูลค่านะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้เข้ามายังครอบครัว ก็สามารถที่จะทำได้และคุณผู้ชมสามารถดูรายการของเรา แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดอาชีพได้เลยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ไพรวันขันธมณฑลครับหรือที่เขาเรียกกันว่าพี่โก้ฉายาโก้กองยาวของคนที่นี่ที่เรียกกันตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับพี่โกครับ
ครับ
เกิดแนวคิดยังไงทำไมเราถึงทำอาชีพตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอาชีพฮะ
อ๋อ คือผมไปดูงานนะครับไปดูงานจังหวัดลำพูน
ครับ
ทีนี้ว่าโครงการที่หมู่บ้านผมเนี่ยเขารณรงค์เรื่องขยะ
ครับ
นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องปลูกผักแปลงสาธิต ก็ไปดูอีกมุมหนึ่งเขากำลังทำยางรถยนต์
ครับ
นะครับผมก็เอ๊ะมันทำยากอ่ะก็ก็อยากจะลองทำดูบ้างอ่ะเพื่อมาใช้หมู่บ้านของเรา พอกลับมาปุ๊บผมก็ไปหายางเก่าๆมาเส้นหนึ่ง
ครับ
ก็มาทำลองผิดลองถูกมาหลายเส้น
อืม
คิดว่าเส้นเดียวผมว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะ
ครับ
ยากครับยากมาก
ครับผม
ก็ความพยายามผมก็ก็ทำจนสำเร็จ
ทุกคนก็คงจะมองว่า
นะครับ
มันดูไร้ความหมายแล้วก็มีขนาดหนักแล้วก็
ใช่ครับเป็นขยะ ครับ
ทำเป็นขยะกันไป
ครับ
ในเรื่องของโครงการที่เกิดขึ้นที่ชุมชนแห่งนี้ นอกเหนือจากอาชีพตรงนี้ครับ เราก็ถือว่าทำกลองยาวอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ครับผมผมมี
นี่คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ใช่ครับ
และอันนี้คืออาชีพเสริมถูกไหมฮะ
ใช่ครับอาชีพเสริมครับยามว่าง
อาชีพหลักคือ
เอ่อทำทำงานรับเหมาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็กองยาวมาเสริมเวลามีงานกิจกรรม
อืม ครับ
ผมผมก็จะเขาก็หาไป
ก็คือมีอาชีพหลายอาชีพนะสำหรับพี่โก้แล้วคือตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าชุมชนที่นี่มีการสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับณที่นี้เลยครับเป็นแหล่งเรียนรู้
เรายืนกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่โก้พาเข้าไปเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้
ครับผม
ซึ่งถือว่ามีน้องๆหนูๆที่ถ้าสมมุติว่าอยากที่จะได้ความรู้พี่โก้ก็เป็นวิทยากรสอนด้วย
ครับ ใช่ครับยินดีครับยินดีครับเพราะเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วผมก็ไปให้ความรู้ที่สนามสนามคลีนะครับที่ที่บางกระทุ่มก็ไปให้ความรู้มาแล้วนะครับแล้วก็ไปถ่ายทำด้วยอะไรด้วย
ครับ โอเค ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้พี่โก้พาเราเข้าไปด้านในนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตาม
ครับผม ครับครับ เชิญเชิญ
นะครับเรามีกิจกรรมนั้นหลากหลายนะครับศูนย์เรียนรู้ก็คือเป็นโครงการของประชารัฐก็ดีกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็โครงการชุมชนน่าอยู่เราได้รับงบประมาณจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าเรียกว่าสสสให้ชุมชนของเรานั้นได้เขียนโครงการทำโครงการชุมชนน่าอยู่นะครับแล้วก็มีเงินให้โดยชุมชนนะครับโดยมีสภาผู้นำชุมชนนะครับแล้วเราได้เขียนโครงการนะครับจากการประชาคมนะครับจากสมาชิกของพวกเราความต้องการเราแก้ไขปัญหาเรื่องขยะนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับเทศบาลเรานะครับเพื่อให้ครัวเรือนนั้นได้มีการจัดการขยะนะครับสองเราปลูกผักปลอดสารพิษปลูกผักปลอดภัยเพื่อสุขภาพของชุมชนบ้านสาโคเรานะครับเพราะฉะนั้นโครงการศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับมีลุงโก๊ะก็เป็นสมาชิกนะครับคุณลุงโก๊ะเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้นำของบ้านสาโคของเรานะครับก็ได้เป็นสมาชิกแล้วก็ได้ปลูกผักรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะนะครับรีไซเคิลโดยยางรถยนต์นี้นะครับได้ไอเดียจากไปการดูงานที่ลำพูนนะครับบ้านแป้นนะครับแล้วลุงโก๊ะก็ได้ต่อยอดจากโครงการของเราไปอีกว่าเป็นชิงช้าบ้างเป็นถ้วยกาแฟบ้างตามที่แกถนัดนะครับแล้วก็มาโชว์ที่ศูนย์เรียนรู้นะครับมีการไปออกตลาดนะครับตลาดตามที่ วิทยุแห่งประเทศไทยได้ประชาสัมพันธ์ให้บ้างนะครับแล้วก็ชุมชน
ครับด้านข้างของผมนี้นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากยางรถเก่าซึ่งถือว่าเป็นการรีไซเคิลด้วย
ครับผม ครับ
ต้องพูดถึงว่าโครงการนี้ก็คือโครงการชื่อโครงการเท่มากๆเลยครับเปลี่ยนขยะมีพิษให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อ่า ขยะมีพิษ ครับผมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับผมผลิตภัณฑ์ตรงนี้ครับเรามีการต่อยอดขึ้นมาหลายชิ้นงานเลยเดี๋ยวให้พี่โกแนะนำสักนิดนึงครับว่าอันนี้มันคืออะไรครับพี่โก
ครับ ครับผม ครับครับครับอันนี้คือชิงช้านะครับส่วนมากเด็กเด็กนักเรียนหรือเด็กตามบ้านนะครับเวลานั่งนี้แล้วครับบางบางบางคนก็นอนหลับไปเลยครับลักษณะ
อื ม แล้วอย่างนี้ในเรื่องของความคงทนล่ะฮะพี่โก้ในเรื่องของในเมื่อมันเป็นยางรถยนต์เก่าเนี่ย
นะครับ อ๋อ ครับ
ความคงทนความแข็งแรงของมันเป็นยังไงบ้างครับ
ความแข็งแรงนะครับตรงนี้มันจะเป็นลวดทั้งหมดเลยครับ
อืม
ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะครับ
สามารถรับน้ำหนักได้กี่กิโลฮะพี่โก้ตรงนี้
โอ้เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยกิโลเลย
ครับผมผมก็ยังเคยนั่งเลยครับใหญ่กว่านี้แข็งแรงครับผม
ความแข็งแรงนะฮะของอันนี้อันนี้คืออีกหนึ่ง
สามารถลากรถได้เลยพวกนี้ความแข็ง
โอ้อันนี้คืออีกหนึ่งชิ้นงานนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นการเกิดจากการต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เป็นยางรถยนต์เก่านะครับอ่ะมาถึงอันนี้บ้างอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้
ครับ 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 อันนี้คือกระถางนะครับกระถางปลูกต้นไม้นะครับลักษณะเหมือนในภาพนะครับเวลาเพาะชำพวกนี้
ครับ อืม
นะครับทนทานเวลารดน้ำรดอะไรมันจะมีรูตรงนี้ระบายไม่ให้มันขัง
ก็คือสามารถที่จะซื้อหากันไปแล้วก็นำไปปลูกต้นไม้ปลูกผัก
ใช่ ครับครับ
สวนครัวกันได้ที่บ้าน
ได้ครับได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวระวังไว้ตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันก่อนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วก็สวยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้ผมชอบมากๆเลยเป็นคล้ายๆกับแก้วกาแฟ
ครับ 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 ถ้วยแก้วกาแฟนะครับอันนี้ผมก็มาต่อยอด
ครับ
ที่ไปเรียนรู้ดูงานนี่นะครับระวังตะปูนิดนึงครับ
ครับ
เรียนรู้ดูงานมันจะไม่มีแบบนี้นะครับมันจะมีแบบธรรมดาพลิกแล้วก็กลับแค่นั้นเอง
ครับผม อันนี้เรามีการดีไซน์ขึ้นมา
ทาสี ครับดีไซน์ขึ้นมาเองนึกขึ้นมาเองไม่มีที่ไหนมาครับวังทองที่ว่าเขามีเขาไม่มีแบบนี้
ความคิดตรงนี้เราเรานำมาต่อยอดได้ยังไงครับ
ครับผม คือ คือเช้าเช้าทุกวันนี้ผมจะทานกาแฟ
ครับ
ผมก็มองแก้วกาแฟเอ๊ะแล้วยางพวกนี้เราจะประกอบอะไรได้อีกก็ที่เราถือไงแก้วกาแฟก็ลองทำดูนะครับเลยเกิดไปทีนี้แล้วแล้วช่วงนี้หน้าหน้าฝนด้วยครับ
ครับผม ครับ
พอยางพวกนี้มันไปไปอยู่ตามหมู่บ้าน
อืม
นะครับน้ำมันก็จะขังเกิดลูกน้ำยุงลายเกิดขึ้น
อื มครับ
นะครับผมก็เลยเอามามาทำตัวนี้ครับ
สีแล้วครับพี่โกะสีพวกที่เรานำมาใช้เนี่ยมันเป็นสีแบบไหนประเภทไหนฮะ
ครับ อ่าเป็นสีน้ำมัน
น้ำมัน
นะครับ
นะครับ
อันนี้ที่ถลอกคือว่ามันการขนย้ายมาหลายครั้ง
อืมอันนี้คือถือว่าที่จริงมีความคงทนคงทนเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเดี๋ยวเรามาพูดกลับมาที่ชุมชนสักนิดนึงเห็นบอกว่าชุมชนเนี้ยมีสโลแกนด้วยนี่เลยครับร้อยใจเป็นหนึ่งเดียว
ครับครับทนทนครับ ครับ ครับ ร้อยใจเป็นหนึ่งเดียวครับผมสโลแกน
อย่างนี้คือชุมชนของเราเนี่ยมีการทำอาชีพอะไรบ้าง
ส่วน ส่วนมากจะทำนานะครับทำนาแล้วก็ทำงานบริษัทไทยแอโร่ก็ส่วนใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ เออเป็นเป็นพวกอะไรพวกมีแดนเซอร์มีทำใบสีทำอะไรหมู่บ้านนี้มีมีครบครับ
อื ม นี่คือเป็นอาชีพของคนในชุมชนแต่ว่าพอเราเดินทางเข้ามายังศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แล้วมีกิจกรรมมากมายที่เกิดขึ้นที่ศูนย์นี้
ครับผม ครับ ครับ
อาคารแห่งนี้ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ โอ้ทำหลายประโยชน์นะครับสำหรับอาคารที่นี่ก็จัดงานได้งานบวชงานแต่งก็มาที่นี่กิจกรรมหรืออสม ทุกอย่างนะครับแล้วก็พวกเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ธกสอะไรมาใช้ที่นี่หมดเลยครับ
ใช้ที่นี่หมดเลยถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน
ครับผม ครับ ครับทำปุ๋ยทำอะไรด้วยครับปุ๋ยหมักชีวภาพอะ
มา ครับผม มาพูดถึงในเรื่องของการให้ความรู้
ครับ
ในด้านต่างๆที่เรามีความรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาต่างๆแล้วเห็นว่ามีน้องๆจากกศนก็เดินทางมาให้อ่าขอความรู้จาก
ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณโก้ด้วย
ครับผม
นะครับตรงนี้คือมีสถานศึกษาแห่งไหนบ้างครับที่เรา
ก็ก็มีกศนนะครับแล้วก็โรงเรียนวัดสักโค
ครับ
นะครับคือก็จะมาแหล่งเรียนรู้ที่นี่ นะครับเรื่องปลูกผักก็ดีอะไรก็ดียางรถยนต์ก็ตอนนี้จะมีกศนมาเจ้าหนึ่งแล้ว
ครับผม ครับ
สำหรับเรียนรู้ที่นี่แต่ว่าไปที่อื่นนี่ผมผมไปได้หลายที่แล้ว
อืมก็คือเป็นการต่อยอดให้กับคนที่มาศึกษาหาความรู้ได้นำกลับไปใช้นะครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ตรงนี้ฮะพี่โกะ ขอแบบเกริ่นราคาสักนิดนึงได้ไหมสำหรับ
ครับครับได้ครับ
ใบหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากซื้อกลับบ้านเนี่ย
ครับผม
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่เก้าสิบเก้าบาท
เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาท
ครับผมครับผม
ซึ่งถูกมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นการนำยางรถยนต์เนี่ย
ครับผม ครับผม ครับ
มาทำให้เกิดมูลค่า
ครับ
ซึ่งรายการในวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นรายการกระปุกปัญญานะครับเดี๋ยวเราจะ
อืม
ให้พี่โก้เนี่ยพาเราไปชมว่าการที่จะทำให้เกิดเป็นกระถางกระถางหนึ่งแบบนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนและการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราทั้งสอง ผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้มีการ ดึงชิ้นงานตรงนี้นะแล้วก็เก็บงานเรียบร้อยจะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากตรงนี้ครับพี่โก้เราจะต้องไปทำยังไงต่อฮะ
นะครับ ขอเข้าเครื่องดัดครับ
อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมตามเรามาเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราจะต้องนำมาดัดก่อนจากล้อเล็กๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ไม่ได้ใช้นะฮะ
ครับ ไม่ได้ใช้ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวต่อเนื่องเลยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะมีความโค้งมน แบบกระถางเมื่อสักครู่นี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวให้พี่โก๊ตสาธิตให้คุณผู้ชมดูเลยครับ
ครับเวลาเวลาเวลานั้นมีเทคนิคนะครับแบบนี้
นี่เลย ครับผม
นะครับไม่งั้นมันจะตีหน้าเรา
ครับ อ่าต้องแบะ
ครับ
แบะทั้งวงเลยนะครับ
ทั้งวงครับ
นี่มีการกลับด้านยาง เพื่อเอายางด้านในนะครับออกมา เป็นพื้นผิวด้านนอก
ครับ
นะคุณผู้ชม ท้ายๆก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับคล้ายๆกับการกลับยางในรถนะครับ
ใช่ ครับอันนี้อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ต้องต้องกลับอย่างนี้
อ่าขั้นตอนสุดท้าย ฮึบ นี่เลยครับเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมครับมันเกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับนี่เลยเป็นคล้ายๆกับถ้วยแบบนี้นะครับหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเราก็มา
เราได้แบบนี้แล้วครับคุณโกะ
เอาฐานเอาฐานมาใส่ครับตรงนี้ตรงนี้นะครับเอามาตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเดิมนะครับเพื่อที่จะจัดการกับฐานก็ซึ่งเป็นชิ้นงานเมื่อสักครู่นี้แหละครับที่เรามีการตัดออกมานะครับ นำมาไว้เป็นฐานด้านล่างแบบนี้เลยหรือเปล่าครับพี่โกะ
ใช่ครับหลังจากนั้นเราใช้น็อตใช้น็อตยิง
นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็น
ครับ
การทำฐานนะเป็นกระถางให้สมบูรณ์แบบคือต้องมีฐานรองด้วย อันนี้เราใช้น็อตกี่ตัวครับที่จะยึดไว้
เออประมาณสี่ตัวน่าจะน่าจะพอ
ประมาณสี่ตัวอ่ะเดี๋ยวให้พี่โกะ ยึดน็อตไว้นะครับ ซึ่งขั้นตอนจริงๆก็ไม่ได้ยากเลยนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้เนี่ยในจุดที่เรามีการกลับยางรถเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กซึ่งมีการออกเองเลยใช่ไหมครับเพื่อเอาไว้แบบ
ครับครับครับผม ใช้งายาง
พลิก เจ้ายางแบบนี้นะครับ นี่เลยน็อตประมาณสี่ตัวนะคุณผู้ชม
สี่ตัวครับ ครับ
เรียบร้อยไหมครับตรงนี้นะครับนี่เลยเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม
เรียบร้อยครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเก็บเก็บความเรียบร้อยสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนอีกไหม
อ่าเดี๋ยวเราเก็บความเรียบร้อยก็คือ
ครับ
ปลายน็อตเมื่อสักครู่นี้นะครับก็มีการเคลียร์
ครับ
ต้องเคลียร์ออกให้หมดนะฮะ เรียบร้อยฮะ ประกายไฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับผม ระวังร้อน
เสร็จเรียบร้อยฮะเป็นแบบนี้
เหลือถ้าตอนสุดท้ายมีหู
เดี๋ยวเราจะทำให้คล้ายๆกับเป็นตะกร้าเมื่อสักครู่นี้มันจะมีในหูจับแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะทำให้เป็นรูปแบบของตะกร้าดอกไม้หรือตะกร้าผลไม้นะครับขั้นตอนของชิ้นนี้คืออย่างนี้ก็ประมาณเป็นล้อจักรยานนะคุณผู้ชม
ครับผม มีหูครับผมฮะ ตะกร้า ครับครับ ล้อจักรยานของเสือหมอบอะไรพวกนี้ประมาณนั้น
ครับผมเราได้มาปุ๊บเราจะมาทำเป็นคล้ายๆกับหูหิ้ว
ครับ
อ่าต้องทำไงต่อครับ
ขั้นตอนก็ ยิงไปหูนั้นก่อนครับ
ง่ายเลยนะคุณผู้ชม สามารถที่จะนำไปทำที่บ้านได้อุปกรณ์ก็ไม่ได้ มีหลายชิ้นแล้วก็ซับซ้อนเพราะว่ามีก็จะมีในเรื่องของการไขน็อต
ครับ
แล้วก็การเจียบริเวณนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเครื่องเจียแบบนี้ครับเราสามารถที่จะใช้เลื่อยได้ไหมครับ
ใช้ใช้เลื่อยได้ครับแต่ลำบากครับ
ที่จะตัด อืมก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
ลำบากครับ เพราะยางมันมีความเหนียว
ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ยึดหูให้มีความสวยงาม
ครับ
แล้วก็จะนับว่าเป็นการเสร็จขั้นตอน
ครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำสี
นี่เลยขันน็อตเรียบร้อยนะครับ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวตัดตัดตัดนิดหน่อยตัด
นี่เลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวขอตัดก่อนครับ
มีความเป็นตะกร้าขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็ได้เป็นตะกร้าที่มีความสวยงามแล้ว เรียบร้อยครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือชิ้นงานอีกหนึ่งชิ้นที่เราได้มีการลงสีไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแหมมีคำว่ากระปุกปัญญาด้วย
ครับ
ชื่อรายการของเรานะครับนี่คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะสู่ท้องตลาดแล้วก็จัดจำหน่ายนี่คือการประยุกต์นะครับใช้ของที่มีอยู่ตามบ้านหรือว่าอาจจะเป็นของที่เหลือใช้แล้วเพื่อนำมาให้เกิดชิ้นงานแบบนี้และสร้างอาชีพให้กับใครหลายๆคนได้นะครับพี่โก้ฝากนิดนึงครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะนำของที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยไปทำอะไรหรือต่อยอดอะไรเรามีแนวคิดยังไงให้กับคุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ผมก็แนะนำแนวทางนะครับ เอ่อ ท่านที่มียางรถเก่าๆนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน น้ำอาจจะขังนะครับ เกิดยุงลายพวกนี้ เราก็หาวิธีมาทำยางรถยนต์นะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ผมก็ยินดีนะครับ มาหาผมที่หมู่เจ็ดเนี่ยครับ ผมยินดีรับสอนนะครับ
ครับผมใครที่ต้องการที่จะอยากนำผลผลิตแบบนี้ครับเอาไปใช้ที่บ้านหรือว่าอยากจะซื้อกลับไปฝากคนที่เขารักกันอย่างนี้คือติดต่อได้ที่ไหนครับ
อืม ครับ ท่านที่ต้องการนะครับ สินค้านะครับ ติดต่อได้ที่หมู่เจ็ดบ้านตะโคนะครับ หรือพิมพ์ไปที่โก๊ะกองยาวนะครับ ใน ในเฟซ ในเพจอะไรต่างๆนะครับ ผมได้ลงไว้
วันนี้พี่โกครับขอบคุณมากเลยที่มาให้ความรู้กับรายการของเราเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้รับความรู้ตรงนี้นำไปต่อยอดนะครับทางความคิดของคุณผู้ชมทางบ้านได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โกมากๆเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมครับกลับมาติดตามรายการกระปุกปัญญากันได้ใหม่เราจะนำความรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในหลายๆเรื่องราวนะครับครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันวันนี้เราสองคนพร้อม